สวัสดีค่ะ นิ้งค่ะ วันนี้ค่ะนิ้งไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรามาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษถึง2ท่านด้วยกันค่ะ เชื่อว่าทุกท่านนะคะ อยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปพบกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผม เรืองยศ วันพลทอง Diamond Master ครับ
สวัสดีค่ะชาลโรสมาสเตอร์ธิดารัตน์วันพลทองค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคู่พ่อลูกชาวอะโทเมียนจริงๆเลยนะคะ ได้ยินมาว่าครอบครัวนี้ทำธุรกิจอะโทมี่ทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรา
ค่ะ
ครับ
ทั้ง4คนก็ทำอะโทมี่กันทั้งครอบครัวค่ะมา3 ปีกว่าแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีใครอีกนะคะ คุณแม่แล้วก็น้องสาวถูกต้อง
ใช่ค่ะน้องสาวด้วย
ครับครับ
ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเริ่มต้นทำอะโทมี่ได้ยังไงคะ ขออนุญาตถามคุณพ่อแล้วกันนะคะ
ต้องถามคุณพ่อเลยเพราะคุณพ่อเป็นคนชวนแอนมาทำอะโทมี่
ค่ะ อ๋อเหรอคะค่ะคุณพ่อเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับอย่างนี้ครับ ตอนแรกนี่เพื่อนผู้หวังดีนะครับเพื่อนรักเขามาชวน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ทำอะโทมี่เราก็งงๆอยู่นะว่าเอ๊ะด้วยความที่เพื่อนเนี่ย
ค่ะ
รักแล้วก็หวังดีกับเรา
ค่ะ
ด้วยความเกรงใจก็ตอบรับไป สมัครโดยที่ไม่ได้ฟังรายละเอียดอะไรเลย
ค่ะ
ยังไงก็ต้องสมัครอยู่ดีแหละ ด้วยความเกรงใจ
เพราะอะไรสมัครฟรีใช่ไหมพ่อ
สมัครฟรีไง
ใช่
สมัครฟรีแล้วก็เพื่อนรักแนะนำอีกใช่ไหมคะ
สมัครฟรี ใช่เพื่อนรักแนะนำมีแต่ความหวังดีความปรารถนาดี
ค่ะ
ครอบครัวเรา4คนใส่ชื่อเต็มกระดานเลยจบ
<laughs>
หวังดี
ค่ะ
รวยหมดทุกคนเลยทั้ง4คนว้าว
ค่ะ
แต่ผมไม่ได้ทำนะ ผมไม่ต้องลงรายละเอียดใช่ไหมไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการให้
ค่ะ
เพื่อนก็จัดการไปเลย
ค่ะ
จัดการไปก็สั่งซื้อสินค้า อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนู้น
ค่ะ
เผลอแป๊บเดียว 400,000
400,000 บาท
สั่งสินค้า
ค่ะ
ครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะทำการตลาดนู่นนี่นี่นู่น
ค่ะ
ปรากฏว่าของก็ยังอยู่ที่ห้องอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
ไม่ได้ขายจริง
ไม่ได้ทำธุรกิจเลย
แต่ตำแหน่งได้อยู่
ค่ะ
คุณนายกก็ได้ตำแหน่งสมใจ
<laughs> ค่ะ
ตำแหน่งอะไรไม่รู้ SM
SM ค่ะ
แล้วก็มี DM ได้รับของเขาได้ DM
ค่ะ
ครับ Diamond
ค่ะ
Diamond คืออะไรไม่ทราบตอนนั้นนะ
ค่ะ
ก็เลยเก็บของไว้
ค่ะ
ก็พยายามที่กระแสลูกนะ
ค่ะ
บอกว่าช่วยมาดูนี่หน่อยสุดยอดเลย
ค่ะ
นะสินค้าเราก็ใช้ไม่เป็น
ค่ะ
มันหลายตัวเยอะมากพ่อ
สินค้าก็อยู่นั่นมันหลายตัวเยอะมากเลยไม่รู้อะไรต่ออะไรเขาเวลาเขาสั่งมาเขาบอกได้คะแนนเท่านั้นเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
PV เท่านั้นเท่านี้
ค่ะ
หูดับ
ไม่รู้เรื่องหรอก PV คืออะไรยังไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
คือ ผมว่าการที่จะทำธุรกิจเนี่ยมันต้องศึกษาก่อน
ค่ะ
เรามีแต่ความรักความหวังดีต่อกันมันไม่เพียงพอ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าเป็น network marketing ใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
พ่อไม่ทราบเลยใช่ไหมคะ
ไม่ทราบเลย
ไม่ทราบ
แล้วคุณพ่อทำธุรกิจประเภทนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยทำแต่เคยสมัครเป็นสิบสิบครั้ง
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
ยี่ห้ออื่นคะตัว A ตัวใหญ่
แทบทุกยี่ห้อ
อ๋อ
คุณยงยศเคยสมัครหมดแต่ไม่เคย
ค่ะ ค่ะ
ขายแม้แต่ยาสีฟันหลอดเดียวก็ไม่เคยขายได้
ค่ะ
ซื้อแจกอย่างเดียว
ค่ะแล้วตอนนั้นตอนที่ทางครอบครัวทราบว่าสมัครอะโทมี่เป็นยังไงคะ
นี่คืออะไร
ตื้อต่อต้านเลยค่ะแอนตี้
เพราะ คือ
ค่ะ
บอกเอาอีกแล้วคุณพ่อทำอะไรอีกเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมหาอะไรมาให้ทำอีกเนี่ย
แล้วคุณพ่อยังไงคะ ค่ะ
ทั้งที่ธุรกิจที่บ้านเราก็ยุ่งอยู่แล้วนะครับเราทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วนู่นนี่ก็ว่าไป
ค่ะ
แต่ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่มันจะต้องเรียนรู้ใช่ไหมมันต้องใช้เวลาใช่ไหมในเบื้องต้นเราต้องทำความเข้าใจก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครสนใจเลย โดยเฉพาะคุณธิดารัตน์ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับคุณพ่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่สนใจเลยครับแอนตี้ด้วย
ค่ะ
หน้าเขียวใช่เลยตาเขียวใช่เลยอู้ไม่เอา
เหรอคะ ค่ะ
ไม่เอาอ่ะ
สินค้าก็ยังไม่หยิบไม่จับ
ค่ะ
ไม่จับไม่แตะ
จนจะหมดอายุ
ใดๆ
ค่ะ
ค่อยมาโอ้ยนู่นนี่นี่นู่นเนาะ
ค่ะ
ความ
พอ
ค่ะ
เสียดาย
ความเสียดาย
ความเสียดายค่ะน้องหนิงเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยพ่อของมาเต็มบ้านแล้วเราก็ควรจะต้องแบบจัดการอะไรไหมแจกก็เยอะเราก็ลองใช้ก็
ค่ะ
มาทาแขนทาขา
แยะ
ค่ะ
เนี่ย
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ละแต่เราก็รู้สึกว่าแบบพ่อคงจะเหมือนกับทั่วๆไปที่
ค่ะ
แบบหวังดีกับเพื่อนและอยากให้เพื่อนได้โอกาสเราก็เลยหยิบยื่นโอกาสให้แต่ผลปรากฏว่าโอกาสนั้นก็กลายเป็นว่าเป็นความผิดพลาดของเราที่ตัดสินใจแบบนั้นทีนี้เราก็เลยห่างหายไป
ค่ะ ค่ะ
โอกาสเป็นพิษ
ค่ะ
ใช่แล้วเผอิญว่าจังหวะนั้นที่อย่างที่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกันของพี่ที่ได้มีโอกาสได้ใช้ของคือตัวแรกก็คือ
อืม ค่ะ
Evening Care 4 Set ที่มันมาก็คือโฟมล้างหน้าเนื่องจากว่าพี่มีปัญหาเรื่องกับผิวหน้าติดสารสเตียรอยด์แล้วหน้าเละมากพอเละมากแล้วก็พอใช้ครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกหน้ามันเอียดเราก็โทษว่าสงสัยก็เป็นเหมือนกับสินค้าเครือข่ายอื่นๆที่แบบใช้แล้วแบบมันก็แค่ราคาแพงแล้วก็แบบสินค้าไม่ดีแล้วก็มาโวยวายคุณพ่อนิดนึงว่าเฮ้ยพ่อเธอเอาอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเธอเอาอะไรมาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา ค่ะ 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 แล้ว ค่ะ แล้วตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจที่จะใช้ตัวนี้ Evening Care 4 Set ค่ะ
มันไม่มีอะไรใช้ที่บ้านค่ะในห้องน้ำคืออยู่คุณพ่อสองคนเนื่องจากว่าคุณแม่กับน้องสาวอยู่ต่างจังหวัดเราสองคนก็ทำธุรกิจที่กรุงเทพแล้วเราก็อยู่กันสองคนพ่อลูกจะใครได้นะคะในห้องน้ำก็ใช้ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เราก็เลยต้องใช้โฟมล้างหน้าอีกครั้งนึงแต่ความที่แบบเราไม่รู้เป็นอีท่าไหนเราก็ใช้โฟมแล้วเราก็ทำให้มันเกิดฟองแล้วก็โปะที่หน้าแต่ผลปรากฏว่าครั้งแรกที่ได้มีโอกาสได้ใช้พอครั้งต่อไปครั้งที่สองนี่เฮ้ย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกอะหน้ามันแบบแตกต่างอะแล้วก็เลยกลับมาถามใหม่ว่าพ่ออันเนี้ยถ้าหมดแล้วอะซื้อที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นแหละค่ะมันก็เลยเป็นที่มาว่าก็อะโทมี่ที่แอนไม่ชอบไง
อา
มันก็เลยเป็นประการชนิดคือจุดเริ่มต้นที่เริ่มใช้
ค่ะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้สึกประทับใจในสินค้า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะนี่ก็คือสิ่งแรกที่เรารู้สึกว่าเออเว้ยแบบนี้ก็มีด้วยดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเริ่มสนใจธุรกิจหรือยังคะตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่เริ่มนะแล้วก็ด้วยความที่บ้านเราทำธุรกิจกันมาเยอะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ล้มก็มาเยอะนะสำเร็จก็มีแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้พอเราทำธุรกิจเรามองว่าเฮ้ย
ค่ะ
เราไม่เชื่อไงคะว่าธุรกิจเครือข่ายจะทำให้ สามารถประสบความสำเร็จได้เพราะความที่เราปิดกั้นมาตลอดแล้วเราก็มองว่าคนที่แนะนำเรามาแต่ละอย่างคือเขาไม่ทำแล้วไงแต่คนที่ทำคือพ่อเราที่บอกว่าแอน
ค่ะ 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 ค่ะ
ไปศึกษาธุรกิจที่ชื่อว่า Atomy นะ แอนจะลืมคำว่าขายตรงแอนจะลืมคำว่าเครือข่าย
ค่ะ
แอนจะลืมคำว่า MLM อะไรใดๆที่แอนบอกว่าแอนต่อต้านแอนไม่ชอบ
ค่ะ
สิ่งแรกที่พี่ตอบว่าใช่เหรอพ่อถูกหลอกหรือเปล่าเพราะสิ่งนี้เท่านั้นแหละเราก็รู้สึกว่าแบบยังไม่ใช่
ค่ะ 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 ค่ะ
จนมาวันนึงค่ะหลังจากนั้นนะคะประมาณเกือบ6เดือนก็สปอนเซอร์
ค่ะ
ก็มาแนะนำถึงบริษัทเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าคุณพ่อก็ทำธุรกิจเยอะไม่มีเวลานะคะไม่มีเวลายังไง มันก็เลยทำให้แบบ เอ้ย พี่เขาก็เลยมาติดต่อคุณพ่อ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าขอคุยกับคุณพ่อ ตอนนั้นยังต้องเล่าถามต่อว่าความรู้สึกรอยต่อตรงนั้นน่ะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องขอถามคุณพ่ออีกนิดนึงค่ะถามย้อนกลับไปนิดนึงค่ะตอนที่คุณแอนแบบยังไงก็ปฏิเสธค่ะไม่เอาไม่อยากทำแอนไม่อยากรู้คุณพ่อมีวิธีโน้มน้าวใจพี่แอนยังไงคะ
ตอนที่โน้มน้าวเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ทางครอบครัวเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งทางครอบครัวก็คือเราเปิดใจอยู่นะครับคือเราแลกเปลี่ยนกันอยู่บ่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ครับคือแอนเนี่ยเขาอาจจะ จริงๆแล้วเวลาเราคุยกันเนี่ย เราเอาเหตุผลถกกัน
ค่ะ
เราไม่ได้เอาอารมณ์
ค่ะ
แต่เวลา โต้แย้งกันนะ คุยกับด็อกเตอร์นะค่อนข้าง ใช้พลังเยอะพอสมควร คือต่างคนต่างมีเหตุผล
ค่ะ
สุดท้าย พ่อนึกอยู่ในใจว่าเอ๊ะทำไมพ่อถึงไม่เปลี่ยนวิธีคิดทั้งที่โดนต่อต้านอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่พ่อประทับใจนี่พ่อจะ ย้อนกลับไปในครั้งแรกเนี่ยที่พ่อไปนั่งที่ห้องประชุม
ค่ะค่ะ ค่ะ
คนสุดท้ายในห้องประชุมที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะ
ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกประทับใจ ในท่าทีและแววตาของท่านประธาน
ค่ะ
นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะสิ่งที่เราตามหาเนี่ยนะกุญแจดอกนั้นน่ะ
ค่ะ
ท่านประธานกำลังหยิบยื่นให้เราเรามีความรู้สึกประทับใจอย่างนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ประทับใจใน15นาทีแรกเนี่ย
ค่ะ
ที่เรานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะเราเข้าใจเลยว่าเอ๊ะท่านประธาน คิดตรงกับสิ่งที่เราค้นหาไง
ค่ะ
มันก็เลยมีความรู้สึกฝังใจว่าสิ่งนี้แหละที่เราค้นหามาครึ่งค่อนชีวิต
ค่ะ
เพราะเราทำธุรกิจเนี่ย คุณพ่อพูดอยู่เสมอว่าพูดกับลูกกับพูดกับพนักงานของตัวเองเสมอว่า บริษัทเราทำธุรกิจแบบแบ่งปันนะ
ค่ะ
เราไม่ทำธุรกิจจ๋านะ
ค่ะ
สังคมส่วนหนึ่งธุรกิจส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เราจะอยู่กันแบบเนี้ยอยู่กันด้วยความมีความสุขแล้วก็แบ่งปัน
ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจแบบแบ่งปัน ไม่ต้องสงสัย
ค่ะ
ถึงวันนี้ก็ไม่สงสัยและลังเลนะครับตั้งแต่15นาทีแรกที่เข้าใจอะโทมี่
ค่ะ
วันนี้ก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมยังเชื่อมั่นและถือมั่นอยู่เหมือนเดิมเลยยืนหยัดกับครอบครัวว่า
อืม
อะโทมี่เนี่ย มันเป็นกุญแจดอกที่พ่อค้นหา
ค่ะ
แอนเขาเข้าใจ
อืมค่ะ
เนื่องจากว่าพื้นฐานเราเนี่ยเราต้องการแสวงหาโอกาสเพื่อมาแบ่งปันอยู่แล้วธุรกิจของเรา
ค่ะ
ถกกันอยู่นานค่ะหลาย
ถกกันอยู่นานนะ
เดือนค่ะ
มา
แล้วค่ะแล้วนอกจากคุณภาพสินค้าอะไรทำให้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าจุด turning point เหรอคะจุดเปลี่ยนของพี่แอนอีกคะถึงจะมาสนใจธุรกิจอะโทมี่
ก็อย่างที่บอกว่าเราถกกันมาเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ทางสปอนเซอร์มาที่ออฟฟิศที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาแลกวิธีคิดเพราะว่าเราสนใจกับคำว่าสปอนเซอร์บอกเราว่าอะโทมี่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่ายซึ่งเป็นคำที่
ค่ะ
มันดูฟังง่ายนะคะแต่ทำได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ก็คุยกันแบบนี้ค่ะแลกเปลี่ยนวิธีคิดเนี่ยพี่เขาขออาทิตย์ละ1วันวันละแค่2ชั่วโมงเท่านั้นเข้ามาแลกเปลี่ยนประมาณเกือบ6เดือน
ค่ะ ค่ะ 6 เดือนใช้เวลาถึง6 เดือน
6เดือนใช่คุณพ่อโยนให้เลยค่ะให้คุยกับสปอนเซอร์เลยโดยที่ว่าไม่ต้องผ่านพ่อ
ค่ะ ค่ะ
แอนมีภารกิจคือศึกษาอะโทมี่เพื่อจะทำธุรกิจนี้อย่างแบ่งปันเพราะมันเหมือนกับเราแลกวิธีคิดเรารู้สึกเราชอบตั้งแต่คุณพ่อพูดว่า
ค่ะ
พ่อกำลังตามหากุญแจดอกสำคัญบางอย่างที่
ค่ะ
เราหากันมาทั้งชีวิต
ใช่
เราล้มลุกคลุกคลานบ้านเราไม่ได้ร่ำรวยมาก่อนแต่วันนี้เราเห็นโอกาสแล้วเห็นกุญแจคืออะโทมี่
อืม
ดังนั้นแอนช่วยไปศึกษาแล้วมันไปสอดรับกับสิ่งที่คุณพ่อตั้งใจก็คือเราเรียนพัฒนาสังคมเรารู้ว่าคำว่าธุรกิจมันไม่ใช่แค่การได้กำไรจากตัวเงิน
ค่ะ ค่ะ
แต่หมายถึงความสุขที่ได้จากการทำงานแล้วก็ได้แบ่งปันจากคนอื่นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องตัดโอกาสตัวเอง
อืม ค่ะ
เราก็เลยโอเคเปิดใจให้สปอนเซอร์เดินเข้ามาเพื่อมาแลกเปลี่ยนวิธีคิดพอเราเห็นแลกเปลี่ยนวิธีคิดเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
6เดือนนะ6เดือนเสร็จปุ๊บพี่เขาพูดคำนึงว่า
ค่ะ
บินไปเกาหลีกับพี่ โดยที่เราไม่รู้เลยค่ะว่าเราไปเกาหลีเราจะไปเจองานอะไร
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเราก็รู้ว่าคืองาน Success Academy ที่มีการพิธีเฉลิมฉลองการขึ้นตำแหน่ง Imperial Master คนที่ 4 ท่านคิมยองสุ
ค่ะ
เราไปแล้วเราได้เห็นเราได้มีโอกาสเป็นแบบ very VIP มากของตัวแทนประเทศไทยที่นั่งแถวหน้าแล้วเงิน30ล้านท่านประธานโฟกลิฟมาตอนที่บอกพ่อพ่อแอนขอไปเกาหลีกับสปอนเซอร์ได้ไหมแอนอยากไปรู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวันนี้ไปแล้วกลับมาแล้วมันใช่แอนว่าอันนี้คือสิ่งที่พ่อเลือกให้แอนทำธุรกิจที่ดีที่สุดแล้ว
อืม ตอนนั้นเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่เข้าร่วม
ครั้งแร
Success Academy
กไปแบบงงไปแบบไม่รู้จักใครเลย
เป็นไงคะเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้
วันนั้น เหมือนตัวเองอยู่บนเวทีเลยไหมคะ
ตอนนั้น
ยัง
แค่นึกบอกว่าเฮ้ยธุรกิจคำว่าเครือข่ายอ่ะ
ค่ะ
มันได้อย่างนี้จริงๆเหรอ มันใช่เหรอ
ก็ยัง question
ก็ยัง question อยู่
ค่ะ
แล้วก็เผอิญว่าหลังจากนั้นได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับท่าน
ค่ะ
Imperial แล้วก็ได้แลกวิธีคิด
อืม ค่ะ
มันไม่มีความรู้สึกของคำว่าขายตรงที่เรากลัว
ค่ะ
มันลบความรู้สึกทัศนคติที่ลบมันหายไป เราก็โทรระหว่างที่อยู่เกาหลีแล้วก็โทรบอกพ่อพ่อมันสุดยอดมากอะ เฮ้ยแบบขอบคุณพ่อที่แบบเฮ้ยเธออุตส่าห์ยอมให้ฉันไปเกาหลีเฮ้ยแบบ
ค่ะ อืม
เห็นไหมเห็นไหม
ตอนนั้นคุณพ่อรู้สึกยังไงคะตอนที่คุณแอนพี่แอนโทรกลับมาบอกพ่อมันใช่
รู้สึกเบาใจ
เบาใจ
รู้สึกโล่ง
ค่ะ <laughs> ในที่สุดก็
ใช่
สนใจแล้ว
เราไปแล้วเราไปเห็
ครับ
ค่ะ
นโรงงานโคมา BNH เราไปเห็นท่านประธานตัวเป็นๆเราไปเห็นห้องเรียนที่เขาสอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระดานเราไปสัมผัสไปจับ ธุรกิจมันมีแค่นี้เหรอแต่ทำไมธุรกิจมันยิ่งใหญ่จังอะ
ค่ะ
แล้วทำไมอะคนประสบความสำเร็จอะ เขาไม่ได้ต่างอะไรจากเราแล้วทุกคนไม่ใช่คนประสบความสำเร็จร่ำรวยมาก่อนแต่เป็นคนที่ผิดหวังแล้วแบบล้มละลายอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาวันนี้เขาทำมันสำเร็จมันคุ้มอะเราก็แบบประทับใจนะแล้วเราก็บินกลับมาจากวันนั้นนะจนถึงวันนี้
ค่ะ ค่ะ
พี่ไม่เคยขาดงาน Success Academy เลยแม้แต่ครั้งเดียวยกเว้นวันที่นอนป่วยอยู่โรงพยาบาล
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ยังติดตามออนไลน์อยู่เนี่ยคือที่มาคือจุดเปลี่ยนของการเดินเข้ามาก้าวในการเป็นนักธุรกิจอะโทมี่ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ทำมาเป็นระยะเวลาเท่าไรแล้วคะตอนนี้3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่าจะปีที่ 4 แล้วค่ะ
จนตอนนี้ตำแหน่งสูงสุดคือ Sharon Road Master แล้วนะคะคุณพ่อค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ได้คุณพ่อก็เป็น Diamond Master
Diamond Master
Diamond ครับ
ได้มีโอกาสได้มีหงส์น้อยๆติดที่อกด้วย
แล้วค่ะ ค่ะ โอเค
เขากำลังจะทำคุณสมบัติตัวเองให้เป็น Imperial ตอนนี้กำลังสะสมโปรไฟล์
เออเชื่อว่าทำได้แน่นอนค่ะคุณพ่อคุณพ่อก็ต้องขยับขยับเลยนะคะ
ให้กำลังใจให้กำลังใจครับ
ค่ะให้กำลังใจค่ะ
ครับ คิดว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าไม่ใช่เข้าใจว่านะเชื่อว่านะฮะอะโทมี่เนี่ยเป็นเวทีสำหรับคนที่ต้องการโอกาสจริงๆแล้วก็เป็นความจริงทั้งหมดที่เราพูดออกไปเป็นความจริงทั้งหมดสินค้าทุกตัวมันจะอธิบาย
ค่ะ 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 ค่ะ
ถึงสื่อ ความปณิธานของท่านประธานนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนตรงๆว่าสินค้าทุกตัวเนี่ย มันอธิบายอะไรมันอธิบายถึงความห่วงใยของเขา
ค่ะ ค่ะ
อธิบายถึงความจริงใจต่อสังคม
ค่ะ
เราถอดรหัสออกมาอย่างนั้นนะครับ ในฐานะที่คุณพ่อ เป็นนักธุรกิจคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็แสวงหาโอกาสคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วอยากจะทำธุรกิจแบบแบ่งปันเนี่ย
ค่ะ
สินค้าทุกตัวอะโทมี่เนี่ย มันอธิบายอยู่ในตัวของมันว่าเขากำลังสื่อใจถึงใจกับผู้บริโภคกับสังคมโลกนี่คือสิ่งที่ท่านประธานปาร์คเนี่ย
ค่ะ
เรากำลังสานต่อปณิธานของท่าน
ค่ะ
ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยสานต่อความหวังดีความปรารถนาดีตรงนั้น
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่อยากเห็น
การ
เราแลกกันแบบเนี้ยพี่บอกว่าจุดเริ่มต้นเราแลกกันอย่างนี้แรงมากแล้วเราก็ไปตามมาดู
ค่ะ อืม
channel โทมี่แล้วไปเกาหลีแล้วกลับมาพอกลับมาเราไปงาน
ค่ะ
Success ไอ้สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีบรรยากาศของกลิ่นอายเครือข่ายเลย
ของ ค่ะ
คือความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเพราะอย่างที่บอกค่ะหลายๆท่านทราบอยู่แล้วว่าครอบครัวของแอนคือต่างคนต่างอยู่แต่ว่าเรารักกันนะแต่เราแค่ภารกิจหน้าที่ของเราที่เราต้องแยกกัน
ค่ะ ค่ะ แต่อือฮึ
แต่อะโทมี่มันเป็นจุดรวมอ่ะเหมือนกับรวมความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้พูดเรื่องอะโทมี่อ่ะคือไม่ทะเลาะกันไม่ขัดแย้งกัน
ค่ะ ค่ะ
พูดภาษาเดียวกัน
คือภาษาอะโทมี่
พูดภาษาเดียวกันค่ะ
ดูหนังสือเล่มเดียวกันดูหนังเรื่อง
ค่ะ
ใช่ดูคลิปเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ย
เดียวกัน เวลาแลกกันมันก็ happy
ค่ะ
ใช่
นะมันก็เข้าใจอยู่แล้ว
คุยกันเรื่องคุยเรื่องเดียวกันในครอบครัวดีกว่าเนอะเรียกได้ว่าอย่างนั้นค่ะมีจุดร่วมในครอบครัว
ใช่ ใช่ค่ะแล้ว ใช่ค่ะทุกเดือนเนี่ยใครจะรู้คะอะโทมี่ทำให้เราได้มีโอกาสได้เจอกันทุกเดือนค่ะเพราะงาน Success
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เพราะมา
Academy
success
ค่ะ
เพราะอะไรถึงมา success เพราะขาด success เดี๋ยวขาดคุณสมบัติเป็น Imperial นะ
ใช่
<laughs> <laughs> การเข้าระบบถือว่าสำคัญใน
มัน ใช่
ธุรกิจอะโทมี่นั่นเองนะคะ
ครับ
ใช่ใช่แล้วทำให้เราได้มีโอกาสว่าปกติแล้วถ้าไม่มีอะโทมี่อ่ะปีหนึ่งอ่ะเจอ2ครั้งคือปีใหม่กับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สงกรานต์
ค่ะ
ที่เหลือก็คือเราก็คุยทางโทรศัพท์แต่พออะโทมี่ปุ๊บกลายเป็นว่าทุกเดือนเรามาเจอกัน
ค่ะ ก็จะได้เจอคุณแม่แล้วก็น้องสาวด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณแม่เขาตั้งใจมากเลยครับตั้งใจมากเลย
คะที่อยู่ต่างจังหวัด ค่ะ
นักเรียนดีเด่นเลย
นักเรียนดีเด่นนะถ้าส่ง
ค่ะ
ค่ะ
การบ้านตลอดไม่เคยขาดส่ง
และที่สำคัญเราก็ทำให้เจอ
ค่ะ
partner คือก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนเราเราก็จะบอกแบ่งปันโอกาส
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนก็จะมาเจอมาจอยกันพ่อกับแม่ก็เหมือนมีลูกเพิ่ม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่ง
ค่ะครอบครัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะ
ครับสิ่งหนึ่งที่อยาก จะขอแชร์นะว่า
ค่ะ
สังคมอะโทมี่เนี่ยมันเป็นสังคมที่ค่อนข้างงดงามนะครับในเรื่องของการกลั่นกรองคน
ค่ะ ค่ะ
อะโทมี่ระบบของอะโทมี่เปรียบเสมือนตะแกรงร่อนเอาทองนะ
ค่ะ
อะไรที่เป็นกรวดเป็นทรายเป็นหินมันก็จะหลุดออกไป
อืม
คนที่อยู่ในสังคมอะโทมี่คือสังคมที่งดงามแล้วก็น่าอยู่แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรกัน
ค่ะ
ถ้าใครที่เป็นกรวดเป็นหินเป็นทรายมันก็ถูกคัดออกไปนะครับไม่อยู่ในครอบครัวของอะโทมี่
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่อยู่ในครอบครัวอะโทมี่จงวางใจเถอะเขาเป็นคนดีแน่นอน
ถึงขนาดว่าอะไรพ่ออยากสร้างหมู่บ้านอะโทมี่
ค่ะโอ้โฮ น่ารักใจมาก
อยากสร้างชุมชนอะโทมี่สร้างหมู่บ้านอะโทมี่นี่แหละคนอะโทมี่คือคนที่ถูกประทับตา
ค่ะ อืม
ว่าเป็นคน
เราทำให้เกิดขึ้นจริงได้แน่นอนค่ะคุณพ่อ
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยากเห็นคุณพ่ออยากเห็นเพราะคุณพ่อทำอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
จะสร้างชุม
อื
ชนน่าอยู่
ม
นะชุมชนที่มีแต่ความรักความหวังดีนะ
ค่ะ เรียกได้ว่า
ชุมชนแห่งความรักนี้อยากจะเห็น
แล้ว
ค่ะ
ก็มีเรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยประทับใจกับเกิดขึ้นในครอบครัวก็คือ
ค่ะ
พอเราสมัครไปทำธุรกิจไปสักระยะหนึ่งเราออกไปหา
ค่ะ
partner แนะนำลูกค้าขึ้นต้นด้วยธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ให้ปิดท้ายด้วย
อะโทมี่
อะโทมี่
อาทำไม <laughs> เยี่ยมเลยค่ะ
อะโทมี่แล้ววันหนึ่งอ่ะแล้ววันนั้นคือประมาณกี่ทุ่มนะพ่อประมาณ 3-4 ทุ่ม
ค่ะ
มีค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้นในโทรศัพท์คุณพ่อ
อะฮะ
วันนั้นไอ้กำลังทำอะไรสักอย่างเซ็นเอกสารอยู่คุณพ่อวิ่งหน้าตาตื่นจำความรู้สึกนั้นได้เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ค่ะ
ในชีวิต
เรื่อง
เป็นยังไง
นี่นะจริงๆแล้วเนี่ยมีคนแซวบอกว่าขายบ้านหลังหนึ่งได้กำไรหลายแสนนะให้ดีใจเท่ากับได้
ค่ะ ค่ะ
2,000 ของอะโทมี่
อาเรียกได้ว่าเป็นเหมือนคอมมิชชันครั้งแรกใช่ไหม
เป็นความรู้สึก
ครั้ง
คะ
ใช่ครับ
แรกของคุณพ่อ
คุณพ่อ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
คือมันเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์
ค่ะ
นะครับของกรุงไทยเนาะมันเด้งขึ้นมาเอ๊ะวันอังคารมันขึ้นมาเงินมาจากไหนเนี่ยมันลอยมาจากอากาศคือเรา ด้วยความเป็นคนรุ่นเก่านิดหนึ่งนะเป็นสวเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ค่อยเชื่อมั่นในเรื่องของโซเชียลนะในเรื่องของ
สว
การโอนเงิน
การโอนเงินการอะไรจู่ๆมันเด้งขึ้นมาแสดงว่าระบบเขานี่มันแน่จริงๆเลยนะ
อาจจะไม่ได้คุ้นเคยระบบออนไลน์ค่ะ อาค่ะ
ทุกวันนี้นะมันอังคารเมื่อไหร่ฉันจะแอบดูว่ามันเข้ามาหรือยัง
ที่สำคัญพ่อมีบัญชีเฉพาะด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เฉพาะรายได้ของอาโทมี่
ครับ
นางบอกว่า นางจะไม่ถอนจนกว่านางจะเป็น Imperial เพราะนางจะได้รู้ว่านางจะมีรายได้จาก Atomy เท่าไหร่
<chuckles> ค่ะ
แต่ถ้าแอบถอนลงไปแล้วก็จะใส่เข้ามาเท่าเดิมนะครับไม่เป็นไร
อ๋อโอเค ถ้าแอบถอนเข้าไปเดี๋ยวใส่ให้ใหม่นะคะ
เอออันนี้ก็คือความประทับใจที่คุณพ่อแบบเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราไม่เคยคิดเลยว่าไอ้เงิน 2,000 บาท
ค่ะ
ของค่าคอมมิชชั่นของโทมี่มันจะทำให้คนคนหนึ่งที่เราบอกว่าเรามีรายได้
ครับ
แบบหลักแสนหลักล้านเนี่ยแล้วทำให้เรารู้สึกเราตื่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันนี้
ค่ะ
เป็นความรู้สึกเชื่อมั่นในระบบคือคุณพ่อเนี่ยไม่ค่อยเชื่อ ว่าระบบมันจะทำงานได้มั่น
ค่ะ
เชื่อแต่วิธีคิดวิสัยทัศน์ของท่านประธาน
ใช่แต่เชื่อท่านประธานจริงว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอยืนยันกับสมาชิกกับครอบครัวทุกคนนะครับว่า
ค่ะ
ท่านประธานได้สื่ออะไรให้เรา
ค่ะ
ถอดรหัสออกมาเราพยายามเรามีประสบการณ์ในชีวิตแล้วเนาะ
ค่ะ
เราพยายามถอดรหัสวิธีคิดของท่านออกมา
ค่ะ
ท่านมุ่งหวังที่อยากให้สังคมเนี่ยงดงามจริงๆแล้วก็แบ่งปันจริงๆแล้วผมคิดว่าทุกครั้งที่เราพูดถึงเรื่องธุรกิจอะโทมี่นะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นั่นหมายความว่าเรากำลังทำแบ่งปันทานและแบ่งบุญให้
ค่ะ
ทุกคนเป็นอานิสงส์
ค่ะ
เป็นการได้ทำบุญทุกครั้งที่เรากล่าว
ได้บอกสิ่ง
เรียกได้ว่าเราได้
ถึงอะโทมี่
ดีๆ
มอบสิ่งดีๆได้มอบโอกาส
ในธุรกิจ คุณพ่อมองแบบนี้นะ
ค่ะ
ไม่รู้คนอื่นจะมองมุมแบบพ่อหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าในฐานะที่เราทำธุรกิจคร่ำหวอดในวงการธุรกิจมาหลายๆธุรกิจนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าอะโทมี่เนี่ยคือคำตอบของมนุษยชาติ
อืม
ใช้คำว่ามนุษยชาติเลย
ค่ะ
ทุกคนในโลกนี้ ควรจะต้องทำแบบนี้
ค่ะ
มีความมุ่งหวังมุ่งมั่นที่จะแบ่งปันแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่อะโทมี่ก็ได้แต่ให้คิดแบบนี้ผมเชื่อ
ให้
ค่ะ
ว่าสังคมได้รับประโยชน์
คิดแบบอะโทมี่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมอันดีของโทมี่ด้วยนะคะเรื่องการแบ่งปัน
นี่คือส่วน ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะวันนี้ค่ะหนิงนะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณพ่อแล้วก็พี่แอนมากๆเลยนะคะสำหรับการมาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะของครอบครัวนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่
ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ